นี่คือการมาเขาหลักรอบที่3ของเรา ก่อนหน้านี้ก็พยายามจะถ่ายแหละ
ก็จะได้กินนะเน็ตไอดอลไงกู
อันนี้คืออะไรเด็กถ่าย footage
เก็บไว้ก่อน ตัดตอนไหนอีกเรื่องหนึ่ง ลงตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เน้นถ่ายไม่เน้นลง ถึงเราจะชอบถ่ายวิดีโอ แต่ว่าการพยายามจะถ่ายวิดีโอตลอดเวลา มันทำให้เราพลาดการอยู่กับโมเมนต์นั้นจริงๆ แต่ว่ารอบนี้เรามาตอนจะหมดซีซั่นแล้ว กว่าจะได้มาก็คงอีกนานเลย คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีวิดีโออะไรเยอะมาก เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นเหมือนไดอารี่ของเรามากกว่า พอถึงสนามบินก็เดินออกมารอ Airport Bus ข้างนอก โดยรถจะออกตอน 11 โมงครึ่ง
I'm gonna leave tonight by the light of the
พอถึงป้ายก็ข้ามมารอรถ นานมาก เรานึกว่าเราถ่าย footage ไว้ แต่ว่า เดี๋ยวจะแปะวิธีการเดินทางให้ตรงนี้
I did it all for you. Well, I hope you know the lengths I've gone to. What's a man to say? They'll be looking for me. I should be on my way. I wanted everybody else in the world to know it. I wanted everyone to know you're the girl for me.
เรานั่งเครื่องมาลงที่ภูเก็ต แต่ว่าเขาหลักเนี่ยอยู่พังงา ก็เลยใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย บ่ายโมงกว่าๆก็มาถึงที่พัก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่า
มันไกลไปปะ เฮ้ยมันเฉยเกินไปอ่ะ โฟกัสยัง เป็นวันที่ไม่ได้ใช้กล้องนี้เลยใช้แต่โทรศัพท์ทั้งหมด โอเคก็จะมา recap ของวันนี้นะคะ ก็เมื่อเช้าก็ออกจากนี้ประมาณ7โมงกินข้าวแล้วก็เข้าที่เมมประมาณ8โมงมั้ง
โอ้ยไม่มีคลื่นเลย
แล้วก็นั่งเล่นอ่านหนังสือเล่นกับหมาไปเรื่อยๆ
ทำไมหน้าฟินจังเลยอะ หน้าฟินจังเลย อะไร อยู่ดีๆก็เลยขึ้นมา อะไร
แล้วก็ลงเล่นเซิร์ฟไป3ชั่วโมงรัวๆ เสร็จแล้วทำอะไรอะก็เล่ร่อนเล่ร่อนอยู่เรื่อยๆ แล้ว เย็นๆก็ออกไปกินข้าวชื่อร้านสามสี
เหมือนจะช่วยเรา
อร่อยมากแบบอร่อยมากๆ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  โซตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบ กว่าๆ เพิ่งเข้าที่โรงแรม อาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องนอนเร็วเพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่น6โมงกว่าๆไปที่เมมอีก ก็เดี๋ยวจะไปที่เมมกับพี่ๆที่เขาไปทำงาน
Every day people like you and me
รับจ็อบถ่ายรูปแบบงงๆ
live
แต่กล้องกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ
naturally. Time taught you and you told me nothing gonna get us down.
3 hours later.
If it don't matter to you, it don't matter to me.
ก็นั่งแช่ ในทะเลไป3ชั่วโมงดูหน้านี้หน้าแดงมากขนาดทากันแดดแล้วก็ยังเบิร์นตัวก็คือเห็นปะ แดงมาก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 
Doesn't matter to me, no.
โอ้ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม 14เราจะไปมาร์กหน้าแล้วก็นอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่นเช้าอีกแล้ว จะกลับพรุ่งนี้แล้ว
เซลฟี่ด้วยหน่อย อ่ะ หนีเลย เพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้ว เราก็เลยใช้เวลาไปกับการนั่งอยู่ใน อุ๊ย แม่มองเขินเลย เราก็เลยใช้เวลาไปกับการ นั่งอยู่ในทะเลแบบนั่งรอคลื่นทั้งวัน แล้วตอนแรกอ่ะก็จะกลับด้วยการใช้บัสแบบเดิม แต่ว่าดูจากแรงแล้วหมดแรงมาก ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินนั่งแท็กซี่ไปสนามบิน
When you're out, tell you're lucky to know what you need.